กฎกติกา ทำอะไรก็ยากทำอะไรก็ผิดอย่างเรื่องอย่างเรื่องใครมาเป็นรัฐบาลต้องยึดการแนวนี้ปฏิรูปอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นกฎกติกาที่มันควรจะต้องแก้มันไม่ใช่ทำให้เพื่อไทยอ่อนแอนะ มันทำให้ทุกพรรคการเมืองอ่อนแอหมดวันนี้มีพรรคไหนแข็งอ่ะผมผมท้าได้เลย แม้กระทั่งพรรคในซีกรัฐบาลเองถามว่าวันนี้เขาก็ยังมีกลุ่มมีก้อนอยู่อ่ะมันไม่ได้แข็งกันสักพรรคแต่จะทำไงเนี่ยให้ภาคการเมืองเข้มแข็งผมว่านะนั่นหมายถึงการเข้มแข็งของประชาชน ถ้าการเมืองเข้มแข็งประชาชนก็เข้มแข็งผมคิดว่ายังพูดไม่ได้ครับต้องดูที่ ท่านนะครับคุณหญิงนี่ได้ได้แถลงเรื่องเหตุผลซึ่งท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไรและท่านจะไปทำใน ท่านมีแนวคิดในอนาคตอย่างไรนี้ก็ยังไม่มีใครทราบ อย่างเช่นจะไปตั้งพรรคใหม่หรือท่านจะหยุดเล่นขอโทษนะฮะหรือว่าจะไปอยู่พรรคไหนอะไรต่างๆแล้วก็สาเหตุที่อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้พูดมาเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ยังประเมินไม่ออกว่าว่าแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไง พรรคก็เคยโดนปรากฏการณ์อย่างนี้มานะคนที่มีบารมีก็เคยลาออกมาแล้วนะถ้าดูตั้งแต่พรรคไทยรักไทยในอดีตถ้าดูประวัติศาสตร์ของพรรคนี้มาเป็นพลังประชาชนมาเป็นเพื่อไทยมีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดพรรคก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้เพราะนั้นแต่ถามว่าเราอยากให้ใครไปไหมก็ไม่ได้อยากจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ออกไปในช่วงนี้นะฮะก็ก็ก็ยังไม่มีอะไรอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่มีไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ ที่ได้ออกออกไปนะครับที่แจ้งความประสงค์ออกเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้ก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะมีคนเข้าคนออก ส่วนในอดีตที่ผ่านมาก็มีคนเข้าคนออกเหมือนกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เวลามี มีคนเข้าคนออกก็มีเสียงออกไปบ้างเข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้พรรคใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่นะเพราะว่าถือว่าอย่างน้อยๆนี่ทุกคนเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนเพราะนั้นแล้วเชื่อว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดีต่อต่อบ้านหลังเก่าแล้วก็อาจจะอยากไปสร้างบ้านหลังใหม่ก็ถือว่าปรารถนาดีต่อบ้านเมืองก็ไม่ว่ากัน การวิพากษ์วิจารณ์ก็เกิดขึ้นได้ผมผมว่าอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่ถึงขั้นว่าเลือดไหลไม่หยุดเลยนะผมผมดูแล้วที่ออกไปก็ยังมีไม่ได้กี่คนนะ คือวันนี้เนี่ยพรรคมีการปรับโครงสร้าง สิ่งแรกก็คือการสร้างความเป็นเอกภาพในพรรคเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจกับสมาชิกพรรคทั้งหมดว่าวันนี้พรรคมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะเดินไปด้วยกันกับสมาชิกทุกคนเมื่อพรรคมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนองค์คาพยพใหม่ทุกคนก็ ควรจะมีส่วนร่วมซึ่งวันนี้พรรคเนี่ยเน้นเรื่องการกระจายอำนาจเพราะนั้นเนี่ยวันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยเรามีคณะทำงานต่างๆสิบเอ็ดคณะ นะครับเดิมนี่มีสิบกิจการสภาฝ่ายกฎหมายฝ่ายบริหารพื้นที่ฝ่ายอะไรต่างๆแล้วมีคณะล่าสุดเนี่ยก็คือคณะบริหารคณะกรรมการกิจการการเมืองไอ้กรรมการการเมืองซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยสมาชิกทุกคนจะเข้าใจว่าพรรควันนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นครับเราจะขับเคลื่อนทุกองค์พยพแล้วการกระจายอำนาจเนี่ย แบ่งงานแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ยแล้วก็ดึงสิ่งเหล่านั้นให้เป็นอุดมการณ์ของพรรคที่ยืนหยัดมาโดยตลอด ตั้งแต่เป็นพรรคไทยรักไทยในอดีตที่ผ่านมา ต้องใช้เวลาแต่ก็ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยาก จริงๆเนี่ยตั้งแต่ท่านออกไปเนี่ยประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วอยากจะคอยให้ท่านพูดออกมาดีกว่านะว่าว่าท่านคิดยังไงในอนาคตท่านวาง บทบาทตัวเองยังไง นะครับก่อนก่อนที่จะพูดเนี่ยเพราะอาจจะเป็นการไม่ดีที่ที่จะไปวิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับ ก็เคยโทรไปหากันอยู่ครับ ก็ก็อย่างนี้ก็ก็เวลามีการจัดการปราศัยที่ผ่านมาเนี่ยก็ต่อสายไปถึงท่านว่ามีการปราศัยมีสสแจ้งความจำนงมาที่จะต้องการท่านต้องการท่านอดิศรเนี่ยในวันนั้นวันนี้ ท่านจะว่างไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยก็มีการคุยกัน สิ่งเราก็ก็ยังไม่สามารถพูดถึงว่าต่างจากคนอื่นหรือไม่ผมคิดว่ายังพูดไม่ได้ครับต้องดูที่ท่านนะครับคุณหญิงเนี่ยได้ได้แถลงเรื่องเหตุผลซึ่งท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไรและท่านจะไปทำท่านมีแนวคิดในอนาคตอย่างไรนี่ก็ยังไม่มีใครทราบอย่างเช่นจะไปตั้งพรรคใหม่หรือท่านจะหยุดเล่นขอโทษนะฮะหรือว่าจะไปอยู่พรรคไหนอะไรต่างๆแล้วก็สาเหตุที่อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้พูดมาเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ยังประเมินไม่ออกว่าว่าแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไง เท้าความในหนึ่งพอพรรคปรับโครงสร้างเนี่ยส่วนต่างๆในพรรคก็ยังมีครบเหมือนเดิมหมดก็คือเรื่องของ ภาคกทม ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มีหมดมีเหมือนเดิมนะแต่ยังมีสิ่งที่เพิ่มไปอีกก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราได้มีสิ่งใหม่เข้ามาก็คือเรื่องของอดีตผู้สมัครสสและอดีตสส ในกทมเนี่ยเราก็มีไม่น้อยกว่าถึงยี่สิบคนที่ไม่มีสสในกทมเราได้เรียกคนเหล่านั้นกลับมานะครับและวันนี้มีวงประชุมแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ทำความเข้าใจว่าภาพของพรรคในอนาคตนี่จะเป็นยังไง ทำความเข้าใจกับคนเหล่านั้นนะไม่ใช่เฉพาะแต่กทมนะอีสานก็มีอะไรต่างๆเป็นอดีตผู้แทนเป็นอดีตผู้สมัครที่ที่เราคาดหวังว่าเนี่ยจะจะต้องทำให้เป็นผู้แทนให้ได้ในอนาคตเนี่ยอันนี้เนี่ยมีโอ้โหวันนี้ในหกสิบกว่าท่านเจ็ดสิบท่านนะไม่อยากใช้คำว่าลือมุงเพียงแต่ว่าเนี่ยสิ่งที่เรายังไม่ได้คุยกับเขาสักทอดเวลาหนึ่งเนื่องจากมีการเลือกตั้ง อบจที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอมันจะสิ้นสุดลงเราเลยเลยเตรียมการในเรื่องนี้ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าเนี่ยในต้นปีหน้าเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายนเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับเทศบาลซึ่งอาจจะเกี่ยวพันกับเทศบาลทุกแห่งแล้วก็แล้วก็อาจจะช่วงกลางปีเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งก็เป็นเรื่องที่ควรต้องเตรียมตัวแล้วนะครับไม่ได้เป็นการรื้อฮะแต่เห็นว่าน่าจะพอพอจะได้ของเวลาอยู่ ตอนนี้ต้องกรรมการบริหารพรรคยังยังไม่ได้ ประชุมกันนะครับผมเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่สมาชิกกทมนะ คือในเรื่องนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาพรรคก็ส่งมาเลยตลอด ผมเชื่อว่าเป็นความผูกพันส่วนตัวกับกับสมาชิกนะก็ยังผูกพันกันส่วนตัวอยู่ก็ไปมาก็ไปช่วยกันได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ movement อันนี้เนี่ย ก็เป็น movement ที่ท่านอาจจะรู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ส่วนในอนาคตนี่อย่างที่ผมกราบเรียนก็คือว่าคุณหญิงเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุถึงเหตุผลเรื่องอะไรต่างๆว่าในอนาคตท่านท่านวางแผนไว้ยังไงเนี่ยก็ยังไม่มีใครเพราะฉะนั้นมันเร็วเกินไปที่จะกล่าวว่าจะมีใครอะไรเป็นยังไงอยากให้ท่านแถลงมาแล้วก็คงจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านี้ผมว่าพรรคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคก็จัดทีมปราศัยในนามของพรรคนะครับเพื่อที่จะ support ผู้สมัครนายกอบจตามจังหวัดต่างๆโดยเนี่ยพรรคได้ได้ได้บอกผู้สมัครว่าถ้าใครมีความประสงค์เนี่ยจะเอาใครไปเป็นทีมงานปราศัย ขอให้บอกพรรคมาพรรคพร้อมจะจัดให้ แม้กระทั่งคุณหญิงสุดารัตน์ท่านเฉลิมท่านอดิศรเนี่ยขอให้แจ้งมานะครับหลายคนก็ต้องแจ้งมาพรรคก็จะเป็นคนจัดองค์คาพยพในการปราศัยทั้งหมดแต่บางท่านเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวบอกว่าบางทีคุณหญิงไปงาน ใกล้ๆแถวนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะอาศัยด้วยความ ผูกพันกับบางท่านเนี่ยก็อาศัยไปเดินหาเสียงบ้างแล้วก็ไปเดินกับผู้สมัครบ้างก็ก็เป็นเรื่องเป็นไปได้นะผมก็ว่าก็ไม่เป็นไรนะในเรื่องนี้แต่หลังจากที่ที่ท่านลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านอีกเหมือนกันด้วยไอ้เรื่องเนื่องจากว่าท่านอยู่พรรคเพื่อไทยมานานตั้งแต่เป็นไทยรักไทยเพราะนั้นในเรื่องนี้มันก็แยกออกยากนะ ผมผมมั่นใจ มั่นใจว่าทุกคนที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะ ยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีปัจจัยเยอะแยะที่จะดึงคนของเพื่อไทยออกไปเนี่ย ไม่ใช่แต่กรณีที่คุณหญิงอย่างเดียวที่ที่ หมายถึงว่าการสมัครสสแต่ละครั้งเนี่ยเวลามีการเลือกตั้งนี่ก็จะมีพรรคการเมืองพรรคนู้นพรรคนี้มาเชิญชวนผู้สมัครซึ่งผมดูแล้วเนี่ย ไม่มีใครไปคนที่อยู่มาถึงทุกวันนี้ไม่มีใครไปไหนแล้วนะครับเรียกว่าอยู่จนเรียกว่าชาวบ้านติดหูติดตาไปหมดแล้วเดินหน้าไปเดินไปในพื้นที่นี่เขารู้แล้วการเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนอะไรก็ไม่ใช่ของง่าย ผมว่าอันหนึ่งนะ อันแรกก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น เชื่อมั่นของนโยบายในอดีตว่าว่านโยบายเก่าๆมันดีและนโยบายอดีตที่มันส่งผลถึงปัจจุบันเรื่องรักษาทุกโรคอย่างเงี้ยเรื่องกองทุนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนี่ประการหนึ่งประการที่สองก็คือที่เขายังอยู่เพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่า นโยบายของเพื่อไทยเนี่ยเมื่อประกาศออกไปแล้วและเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยทำได้ทุกนโยบายเรื่องที่สามก็คือเรื่องของขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ย กำลังมองหาความหวังของประเทศใช้คำนี้วันนี้ดูเหมือนเหมือนประเทศยังไม่ได้มีความหวังว่าใครจะมากอบกู้ได้ ในรัฐบาลนี้นะขออนุญาตเพราะว่าขณะนี้นั้นเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้า ปัญหาข้อเรียกร้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชุมนุม ถามว่าปัญหาเหล่านี้มันสิ้นสุดลงหรือไม่เนี่ยมันก็ยังอยู่นะ ที่สำคัญที่สุดผมมองเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องรัฐธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายหลักของประเทศเนี่ยวันนี้เนี่ยเสียงทุกคนในประเทศเนี่ยส่วนมากเลยเห็นควรให้แก้เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี้มีความไม่เป็นธรรมและมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเรื่อง มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องสวมาโหวตนายกรัฐมนตรีได้ ไปถามใครเขาก็เห็นควรให้แก้แม้กระทั่งสวเองก็ให้แก้เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อกลับไปดูท่าทีของรัฐบาลและก็สวบางส่วนกลับไม่ใช่กลับเหมือนกับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เริ่มแก้ยากขึ้นมาแล้วนะครับแม้เป็นประเด็นที่ที่ทุกคนเห็นพ้องกันว่าควรจะแก้ก็ยังทำให้มันเป็นเรื่องยาก เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดี เรื่องเศรษฐกิจก็ดีวันนี้อยู่ได้เพราะว่าการใช้นโยบายประชานิยมทำให้คนพอใจในระยะสั้นแต่ในระยะยาวเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขรัฐบาลยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนที่ออกมาให้เห็นเลยวันนี้คนมองหา อนาคตของประเทศเนี่ยผมว่านะเพราะนั้นเขาก็คอยเพื่อไทยก็เป็นหนึ่งในความหวังในเรื่องนี้ คณะกรรมการฝ่ายนโยบายและทุกองค์คาพยพนี่ได้ ได้ทำนโยบาย นะครับเรียกว่าถ้ามีการเลือกตั้งเราพร้อมเลย ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คิดว่าจะเป็นความหวังของของประเทศของพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งว่าเมื่อได้เห็นนโยบายของพรรค นะครับวันนี้ตัวคนเนี่ยผมคิดว่าเราก็มีบุคลากรทั้งเก่าส่วนหนึ่งใหม่ส่วนหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการสร้างเลือดใหม่เข้ามาอีกวันนี้พยายามดึงคน รุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของ ผมว่าการเมืองด้วยนะการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์คนของโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่พรรคต้องมีการปรับปรุงอย่างยิ่งถ้าปรับถ้าไม่ปรับเปลี่ยนให้ให้ทันกับสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยแต่ขณะนี้พรรคทำอยู่ เห็นอะไรใหม่ๆแล้วหนึ่งเห็นคนรุ่นใหม่แล้ว สองเราจะได้เห็น เทคโนโลยีใหม่ๆเราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงานแล้ว ใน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 ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมาช่วยการบริหารพรรคและจัดระเบียบให้มีความแม่นยำขึ้นในเรื่องต่างๆการกระจายอำนาจเราก็ทำอยู่ วันนี้ไม่มีใครที่จะวันนี้พรรคจะขับเคลื่อนไปพร้อมกันในนามของพรรคเพื่อไทย ท่าทีของพรรคที่ผ่านมาหลายเรื่องบางทีบางทีการแสดงท่าทีนี่อาจจะมีข้อแตกต่างกันวันนี้เราพยายามจัดก่อนที่จะมีท่าทีออกไปนี่ควรจะมีการพูดคุยกันในพรรคเสียก่อนให้มันตกผลึกค่อยเป็นท่าทีที่ออกไปเป็นเสียงเดียวเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพในพรรคเพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยวันนี้จะเห็นว่าหลายฝ่ายเนี่ยทำงานกันอย่างขมักเขม้นมีการประชุมเพื่อกำหนดท่าทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการการเมืองวันนี้นี่ก็จะเป็นตัวหลักสำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยที่จะที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ที่จะเป็นตัวที่จะติดตามงานคณะต่างๆว่าอะไรไปถึงไหนแล้วนโยบายไปถึงไหนแล้วสารสมาชิกเป็นยังไงตัวแทนพรรคประจำหน่วยเลือกตั้งเป็นยังไงเรื่องเศรษฐกิจเป็นยังไงงั้นนี่เรามีพร้อมหมดแล้ว เพื่อความเข้าใจนะสมัยก่อนเรามีกรรมการยุทธศาสตร์คุณหญิงเป็นประธานยุทธศาสตร์ไอ้กรรมการชุดนี้เนี่ยตั้งมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสสนะครับพอหลังจากการเลือกตั้งสสกรรมการชุดนี้ก็อยู่อีกสักประมาณปีกว่าเพราะนั้นในภารกิจหลักๆนี่ก็จะเน้นเรื่องการเลือกตั้งเรื่องอะไรเป็นส่วนมากแล้วก็ประเด็นเรื่องการเมืองบ้างแต่กรรมการการเมืองชุดใหม่ที่เกิดขึ้นมานี่มันเป็น ภาพรวมของพรรคทั้งหมดเป็นภาพรวมของพรรคทุกอย่างไม่ได้เน้นเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเป็นการพัฒนาพรรคพัฒนาคนนะครับเป็นการทำทุกอย่างเพื่อให้พรรคมีความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองลองนึกดูแต่ก่อนใช่ไหมพอจะเลือกตั้งพรรคนู้นพรรคนี้ตั้งประธานยุทธศาสตร์ขึ้นมาเพื่อ control เรื่องการเลือกตั้งแต่วันนี้เมื่อภารกิจเหล่านั้นมันสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยเห็นว่าเนี่ยการขับเคลื่อนในองค์รวมเนี่ยสำคัญกว่าแล้วเราเป็นพรรคใหญ่เพราะนั้นมันต้องเดินทุกอันคือความแตกต่างอันเก่าอาจจะไม่ cover ทั้งหมดแต่อันใหม่นี่รวมทั้งหมดทุกทุกหน่วยเลยผมคิดว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญนะไอ้แม็กแม็กเด็กมีได้ก็ดีนะไม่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 ดีแต่การทำงานเป็นทีมระดมมันสมองนี่เป็นเรื่องสำคัญทีนี้ในปีหกสี่เนี่ย ยิ่งมีองค์กรกรรมการที่ผมบอกร่วมกับอีกสิบคณะเนี่ยวันนี้เราตัดสินใจภายใต้บุคลากรในพรรคทั้งหมดเลยนะครับไม่มีใครที่จะมาชี้นำหรือ ครอบครัวของท่านอดีตนายกนะได้มาชี้นำเลยไม่มีนะทุกคนตัดสินใจแล้วก็มีการประชุมเนี่ยอย่างเช่นในหนึ่งสัปดาห์ยกตัวอย่างวันจันทร์เนี่ยคณะกรรมการการเมืองต้องประชุมแล้วเพื่อกำหนดท่าทีทั้งหมดเอาประเด็นการเมืองที่สำคัญเข้ามามาพูดมาคุยกันกำหนดท่าทีวันอังคารมีการประชุมพรรคประชุมวิปพรรคร่วมซึ่งเราก็แสดงความคิดเห็นไปว่าความเห็นพรรคความเห็นกรรมการการเมืองเป็นอย่างนี้ก็แสดงไปพุธพฤหัสประชุมสภาเป็นอย่างนี้ทุกสัปดาห์เพราะนั้นที่บอกว่ามีใครมาครอบงำเนี่ยผมผมก็นั่งเป็นเลขาได้ประมาณเข้าเดือนที่สามแล้วนะผมก็ยังไม่เห็นภาพเหล่านั้นเลยว่าจะมีใครเพียงแต่วันนี้การทำงานในรูปทีมคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ในรูปของคณะกรรมการการเมืองซึ่งพร้อมจะขับเคลื่อนอีกสิบ คณะทำงาน องค์คาพยพมันอาจจะใหญ่ขึ้นแต่มันเป็นพรรคใหญ่ต้องเข้าใจว่ามันต้องทำงานร่วมกัน จริงๆแล้วเนี่ยผมดูแล้วพรรคมาในนี้ก็ทำอะไรก็ต้องเข้าที่ประชุมพรรคนะครับที่ประชุมพรรคโหวตยังไงก็ครั้งสุดท้ายเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยยกตัวอย่างร่างของภาคประชาชนหรือไอลอเนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปโหวตเช้าวันลงคะแนนเลยพรรคก็เป็นคนโหวตอีก แล้วสสไม่ใช่จะมีใครไปครอบงำง่ายๆนะผมว่านะมันเขาก็มีความเป็นตัวตนเขา เพราะนั้นแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าสุดท้ายเมื่อได้พูดได้เหตุได้ผลกันแล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าร่างประชาชนตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าควรจะให้เกียรติพี่น้องประชาชนที่ลงชื่อแสนกว่าชื่อ ก็ไม่เห็นมีใครต้องมาชี้ว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทุกคนยกมือโหวตเสียงในห้องประชุมผมจำได้วันนั้นชั้นหกที่อาคารรัฐสภาเนี่ยนะทุกคนก็ต้องแสดงเพราะว่าอะไรที่เป็นเรื่องตัดสินใจสำคัญสำคัญนี่ต้องใช้มติพรรคแต่อะไรที่บางทีมันเป็นประเด็นการเมืองที่ต้องโต้กันไปเลยนี่บางทีมันก็ต้อง เรื่องเร่งด่วนมันก็ต้องเป็นแค่บอร์ดเล็กๆก็อาจจะต้องทำได้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้ ผมว่าท่านก็ทำงานบริหารท่านก็เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนอยู่วันนี้ก็ก็มีหัวหน้า รองหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นทั้งสสแล้วก็ไม่ได้เป็นสสแล้วก็เลขาพรรคแล้วก็รองเลขาธิการพรรคนี่คนรุ่นใหม่หมดก็เป็นการผสมผสานกันคนทุกกลุ่มนะต้องเรียนว่าพรรคมีจำนวนผู้แทนราษฎรเนี่ยพอสมควรมากที่สุดนะครับเพราะนั้นแล้วก็เราก็พยายามที่จะให้กรรมการบริหารพรรคนี่สามารถ support การทำงานของสสแล้วก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในภาพรวมได้ ทุกกลุ่มฮะ ที่ผ่านมาก็ก็คุยตลอดเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างการตั้งคณะกรรมการต่างๆเนี่ยเราก็ดึงทุกกลุ่มเข้ามามีส่วนร่วมหมดเลยนะให้ความสำคัญระดับภาค ภาคกลางภาคอีสานภาคอะไรเนี่ยก็มันก็จะมีระบบสัดส่วนในระบบหนึ่งที่ภาคอีสานเยอะหน่อยก็จะมีอย่างเช่นการตั้งกรรมาธิการสักคณะหนึ่งเนี่ย ก็จะมีสัดส่วนอีสานสมมติแปดคนนี้อีสานอาจจะได้ไปถึงสี่กทมก็ได้หนึ่ง ภาคเหนือก็หนึ่ง อื่นๆภาคกลางกับภาคอะไรต่างๆภาคกลางกับภาคใต้ลงมาอาจจะหนึ่งแล้วก็เหลืออีกหนึ่งก็อาจจะเป็น พรรคนี่อาจจะ คัดเลือกจากบุคลากรภายนอกที่เป็นอดีตผู้แทนอะไรเงี้ยมันก็มีระบบไอ้พวกนี้มันอยู่แล้วนะเพราะนั้นในเรื่องนี้ที่ว่าให้น้ำหนักภายในนั้นไม่มีนะไม่มี โหวตในที่ประชุมพรรคทั้งหมดเวลาจะตั้งอะไรต่างๆเนี่ยยกเว้นบางเรื่องเนี่ย ที่ ส่วนกลางนี่เขาอาจจะขอเข้ามาดูหน่อยเพราะบางเรื่องต้องการ ต้องให้ระดับความสำคัญกฎหมายบางฉบับเนี่ยเขาอาจจะเดินเข้ามาดูหน่อยเท่านั้นเอง เรื่องการเมืองในอนาคตเนี่ยผมอยากให้ดูรัฐธรรมนูญนี้ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นแบบเก่าเนี่ยก็คือแบบที่มีบัตรใบเดียวนะผมคิดว่าพรรคเล็กพรรคน้อยจะเกิดขึ้นเยอะผมใช้คำนี้แล้วกัน เพราะสองสามหมื่นเสียงก็จะได้เป็นผู้แทนคนหนึ่งแล้ว แต่ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นแบบมีการแก้ไขและเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบ ผมว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นถ้ารัฐธรรมนูญบัตรสองใบนี่ถ้ายึดรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเป็นหลักนี่ต้องได้คะแนน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นแสนคะแนนนะครับเป็นแสนคะแนน ถ้าคนมาใช้สิทธิ์เนี่ย สี่สิบล้านคนเนี่ยสมมติจากหกสิบหกล้านคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สองล้านกว่าคนไปไม่ถึงถึงจะได้คนหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยขอให้ดูรัฐธรรมนูญก่อนคือการจะมองว่าไปแตกแบงค์ย่อยผมผมคิดว่าถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยผมใช้คำว่ามีหลายพรรคการเมืองแล้วกัน อย่าว่าอำนาจใหม่เลยนะเรียกว่าก็เป็นก็เป็นคนในพรรคทั้งหมดคือกรรมการก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงมาถ้าดูจากอดีตก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดการรักษาเนี่ยผมคิดว่าเรื่องอุดมการณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องต้องยึดมั่นก่อนเรื่องอุดมการณ์ของพรรคเนี่ย แล้วอย่างหนึ่งขณะนี้การเมืองกับโลกเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงตลอดสถานการณ์โควิดสถานการณ์การเมืองวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากกว่าในอดีตเพราะนั้นผมคิดว่าถ้าเราปรับตัวได้ทันนะตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้เพราะว่าเราไปได้และเป็นพรรคการเมืองที่ดีด้วยซึ่งเราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในระดับระดับที่ผ่านมาเราประคองมาเลยตลอดนะครับตั้งแต่ปีสี่สองเลย พอมีการเลือกตั้งสี่สี่นี้เราก็เป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด ไม่ฮะเรามีเรามีตัวตนของเราเองเรามีบทบาทและมีการทำงานในสไตล์ของเพื่อไทยเองส่วนหนึ่งเนี่ยสมาชิกเนี่ยเป็นอดีตสสเอ้ยเป็นเป็นสส ระบบเขตเลือกตั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยก็ก็เป็นวัฒนธรรมที่ บางทีอะไรการลงพื้นที่เลือกตั้งเนี่ยยังยึดเป็นเรื่องสำคัญอยู่เพราะว่าถือว่าการลงพื้นที่เลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นการสะท้อนปัญหาของประชาชนอันนี้หลายบางพรรคการเมืองนี้มีแต่ระบบบัญชีรายชื่อโดยส่วนมากเนี่ยการทำงานก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือความแตกต่างเพราะว่าอย่างชัดเจนเลยที่ผ่านมานี่เราก็พยายามผสมผสานกันสสร้อยสามสิบสี่คนเนี่ย เขตหมดทุกคนเพราะนั้นการทำงานเนี่ยโอ้โหบางทีต้องลงพื้นที่นะ อย่างพอประชุมสภาเสร็จพฤหัสงานที่พี่น้องประชาชนนี่เชิญมาหรือเป็นข้อเดือดร้อนประชาชนทุกคนก็ต้องลงพื้นที่หมดพอรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนมา ก็กลับมาพูดในพรรคพูดในสภา เพราะนั้นมันก็เป็นวัฒนธรรม ที่ผ่านมานะแต่อย่างไรก็ตามนี่เราก็ให้ความสำคัญของเรื่องสังคมรอบนอกนะไม่ได้ไม่ให้ความสำคัญประกอบไปด้วยนะเพราะนั้นที่บอกไงว่าวันนี้มีการพรรคจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ในเรื่องการทำงาน เพื่อให้การวิเคราะห์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมีความแม่นยำขึ้น ผมว่านโยบายเป็นเรื่องสำคัญนโยบายเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ถ้านโยบายตรงใจเขาผมว่าเขามาแต่ถ้าความเป็นนามธรรมเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกอันนี้ก็เป็นอีกแบบแต่ถ้าเป็นรูปธรรมนโยบายที่ตรงกับกลุ่มกลุ่มเยาวชนกลุ่มนักศึกษาหรือ New Voter เนี่ยตรงเนี่ยผมว่าเข้ามานะปรับตัวหลายอย่างนะผมว่าปีหกสี่นี่จะเห็นหลายอย่างวันนี้เนี่ยเรื่องสมาชิกพรรคเนี่ยเรา เราพัฒนาระบบแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่แล้วอ่าซึ่งเราใช้เราใช้ระบบระบบไอ้นี่ ดูใน App Store ได้อย่างเงี้ยเราเราเริ่มทำแล้วนะซึ่งคนจะเข้าถึงได้เยอะมากเลยอย่างนี้ยกตัวอย่างนะตอนนี้อยู่ขั้นตอนการปรับปรุงฐานข้อมูลบางอย่างอยู่ ครับซึ่งเราจะทำให้หน้าตาแพลตฟอร์มนี่มันออกมาดูง่ายดูอะไรต่างๆแล้วก็อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องการดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยตอนนี้การผลิตนโยบายที่ตรงกับเขาแต่นโยบายก็ไม่ใช่มีแต่กลุ่มเดียวมันต้องมีทุกกลุ่มเรื่องปัญหาปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการศึกษาก็ต้องมีสมัยก่อนนะที่เราชนะการเลือกตั้งผมเชื่อว่าเพราะนโยบายนะสมัยก่อนคนประชาชนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินเข้าโรงพยาบาลถ้าไม่มีสามร้อย ห้าร้อยไม่กล้าไปพอเรายุจุดนี้ปุ๊บเกิดโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างเงี้ยถ้ามันตรงอะผมคิดว่าคนทุกกลุ่มเข้าใจแก้ไขปัญหาเขาได้เขามาเองไม่ต้องใช้อารมณ์ทางโซเชียลหรืออะไรต่างๆเอาเหตุเอาผลสู้กันก็ก็ผมผมผมยังยืนยันเรื่องนโยบายเป็นเรื่องสำคัญทั่วทุกประเทศเนี่ยไม่ใช่แต่เมืองไทยเขาสู้กันที่นโยบายซึ่งสมัยก่อนเราทำมาจนจะไอ้นั่นแล้วนะจนจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสองฝั่งแล้วไม่ได้มีพรรคการเมืองเยอะเลยจะเหมือนต่างประเทศเหมือนอเมริกาแล้วสมัยก่อนจะเหมือนเดโมแครตกับรีพับลิกันแล้วแต่มาวันนี้การเมืองด้วยรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้มันกระชากลงหมดฝ่ายรัฐบาล ล่อไปกี่ยี่สิบพรรคตั้งรัฐบาลฝ่ายค้าน หกพรรคสมัยก่อนไม่มากอย่างนี้รัฐบาลยังเก่งก็สามสี่พรรคทำให้การเมืองมันก็อ่อนแอถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญสิ่งที่ผมกังวลนะคือผมว่าปัญหาไม่จบนะเพราะรัฐธรรมนูญมันเป็นแผนแม่บทในการบริหารประเทศถ้าไม่แก้เลยหรือมีความพยายามที่จะเตะถ่วง มีความพยายามที่จะไม่แก้ในประเด็นที่ทุกคนเห็นพ้องกันว่ามันควรจะแก้ มันก็จะทำสู่วิกฤตนะครับผมว่านะ อาจจะนำไปสู่เหตุวิกฤต อย่างคำถามพ่วงเนี่ยคราวที่แล้วรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยคำถามพ่วงก็ไปถามประชาชนอย่างยาก แทนที่จะถามว่าให้สวมาจากการแต่งตั้ง โดยใครเนี่ยเลือกนายก ได้หรือไม่ ไม่ถามเนี่ยถามเป็นแบบท่านเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเลือกตั้งในระยะห้าปีแรกของการปฏิรูป สมาชิกรัฐสภาเป็นผู้สรรหานายกรัฐมนตรี ประชาชนเขาบางคนไม่เข้าใจสมาชิกรัฐสภาคือสวประกอบด้วยหรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าบริสุทธิ์ใจนะ อะไรที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนก็แก้ให้ให้ให้มันตรงซะบ้านเมืองมันก็พอจะมีทางออกทางอะไรหรอกแต่ถ้ายังดื้อดึงฝืนกันอย่างนี้นะ ผมว่ามันไม่มีทางออกนะแล้วดูวันนี้ ไอ้กรรมการสมานฉันท์ขอเลยไปนิดนึง ไอ้ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยถ้าผมติดตามดูรายชื่อแล้วเนี่ยเรานี่ยังสงวนท่าทีเพราะพื้นฐานเดิมเรานี่เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ดูรายชื่อ อย่างส่วนรัฐบาลมาเงี้ย หรือดูรายชื่อต่างๆเนี่ยมันก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนมันยังไม่น่าจะลงเอยได้ง่ายนะ คือไม่อยากใช้คำว่าตกขบวนคือการเข้าร่วมเนี่ยมันต้องต้องดูที่คู่ขัดแย้ง วันนี้คู่ขัดแย้งนี่คือรัฐบาลกับผู้ชุมนุมผมว่านะหลักๆเลยนะ ส่วนพวกเรานี่พรรคฝ่ายค้านนี่อยากแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วถ้าคู่ขัดแย้งท่าทีคู่ขัดแย้งเนี่ยดูกลุ่มนักศึกษากลุ่มผู้ชุมนุมไม่มาอยู่แล้ว เราดูว่ามันจะเป็นผลยังไงไอ้ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยแล้วเป็นการเตะถ่วงเวลาหรือเปล่าซื้อเวลารัฐบาลหรือเปล่า แล้วท่าทีของรัฐบาลในสามเรื่องนะ หนึ่งเรื่องยัง นายกลาออก สองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญสามหยุดคุกคาม ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองสักอันเอาเรื่องหลักๆเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยท่าทีก็ยังเหมือนกับโอ้โหเหมือนกับยังมองไม่เห็นแล้วตอนนี้อย่างเงี้ยถ้ามันมีสักอันสองอันพอให้เห็นเนี่ย ผมคิดว่ามันก็พอจะมีมีการ เหมือนมันพอเป็นไปได้แต่ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยวันนี้คดีก็เดินหน้ากันแต่ผมยังว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญนะถ้ายังมี ยังมีความพยายามที่เหมือนไม่อยากแก้นะอย่างเช่นกลุ่มคุณไพบูลย์เนี่ยไปกับกลุ่มสวไปยื่นคัดค้านนี่แล้วให้ ต้อง ให้ทำประชามติ ก่อน เพื่อที่จะถามว่านี่ประชาชนให้แก้หรือไม่ให้แก้ทั้งทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกนี่เขาเปิดโอกาสให้แก้อยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องไปถามอยู่แล้ว อย่างเงี้ยแล้วเป็นคนเซ็นในเอกสาร แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นคนเซ็นในคัดค้านผมมันก็น่าแปลกใจอย่างประเด็นอย่างเงี้ย คือมันมีคนจะมีความชัดเจนผมว่านะ ถามว่ามีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ แต่นโยบายที่ออกมามันก็เป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้น ถามว่ามีผลกระทบต่อ จี ดี พี ไหมมันน้อยมากเลยนะแต่มันก็เป็นเป็นภาพการดำเนินการที่ก็มีคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีนะครับสิ่งที่อยู่ไม่ได้นะผมคิดว่าหนึ่งเรื่องที่มาของท่านเนี่ยจำไว้นิสัยคนเนี่ยผมว่าถ้าอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะ ที่มาแบบไม่ชอบธรรมเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าอะไรต่างๆนะก็ที่มาของท่านก็สองร้อยห้าสิบคนบวก ส่วนหนึ่ง อันนี้ทุกคนเขาว่ากติกาไม่เป็นธรรมแล้ว อันนี้หนึ่ง สองเรื่องปัญหาเศรษฐกิจผมว่าท่านแก้ไม่ได้นะท่านแก้ไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ยตัวเลขการใช้เงินเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี มันยันก็ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งกฎหมายว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันยัน ห้าสิบเก้า ทุกคนก็กังวลหนี้สินภาคครัวเรือนก็สูงขึ้น เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ เลขาปปชนี่ออกมาเรื่อง มีหกสิบสองพันเรื่อง ไอ้หกสิบสองหมื่นเรื่องผมก็ตีว่าโหมันก็เยอะนะหกสิบสองหมื่นเรื่อง และแต่ละเรื่องเป็นเรื่องทุจริตเรื่องงบประมาณในวงเงินประมาณ สองแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทตีว่า สามแสนล้านบาทเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินเลย ถามว่าสูงไม่สูง เป็นเรื่องที่คนเขาก็มองอยู่ วันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มาไม่ชอบแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เรื่องการทุจริตที่เลขาปปชมาพูดและสถานการณ์โควิดที่รุมเร้าเนี่ย ทำให้ภาคการลงทุนภาคท่องเที่ยวมันหยุดชะงักหมดไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลนะแม้ว่า โควิดนี่เราจะดูเหมือนดีกว่าที่อื่นนะครับแต่คำถามก็คือว่าการลงทุนในต่างประเทศกำลังท่องเที่ยวการลงทุนเนี่ยเครื่องยนต์ดับไปสองเครื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ต้องเดินหน้าต่อวันนี้ประชาชนก็เลยหาว่าใครจะมากอบกู้เศรษฐกิจได้ ผมว่านะสิ่งที่จะทำให้เขาอยู่ไม่ได้เพราะมองแล้วว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แน่ในการกอบกู้เศรษฐกิจยังไงก็ไม่ใช่แน่ๆแม้กระทั่งการหารัฐมนตรีคลังเห็นไหมกว่าจะหาได้แทบเลือดตากระเด็นสุดท้ายก็ต้องไปเอา ท่านอาคมมาเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเพราะว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจจะเป็นปัญหาหลักเลยนะแล้วก็เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกติกาเนี่ย